วันนี้ก็จะมาเล่น Happy Wheel นะฮะ ก็คือเกมออนเว็บทั่วไปนะ เรามาเล่นด่านเบคอนนี่เทอร์เลอร์กันนะฮะ เป็นด่านหลักๆ เอ้าเป็นด่านโปรดผมด้วยเลือดกระเด็น ไอ้สัตว์ ยาฮู เอ้าพี่แขนหายไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเสียงทรมานมาก เสียงมันช่างทรมานมาก สงสารมาก เพิ่มเสียงแป๊บหนึ่ง โยนหูฟัง โอเค ต่อกันเลยครับ เอ้ย เอา อะไรวะ แขนขยับได้ ไป ไอ้แขนขยับได้ไงวะ เดี๋ยว เอาชิป รถเรานี่วะ กดแซดคือการออกจากรถนะฮะ บางตัวก็ไม่ใช่แซด มาเลย เอาเฮ้ยนี่มันอะไรวะ เดี๋ยว ดีดีมาก เฮ้ย ลูกใครวะ เอ้ย เดี๋ยว แขนกู สลัด โอ้ เริ่มใหม่ ต้องมากับพ่อ โอ้ย มันตมตูดนั่นแหละตมตูดตมตูดตมตูดจับเป้า เชียบเฮ้ย เดี๋ยวรถมา เอาติดรถติดรถแหลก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  ตาย โอ้ รันทด โอ้ จับแขนได้แล้วตรงมากับพี่มา เฮ้ยอย่าให้หลุดมือนะเว้ย น่านแขนไม่ขาด แต่หัวน็อกแล้ว โอ้โหพี่จับหน่อยเดี๋ยว รันทดเอ้ยคนแขวนตาย จับไปตัวเดิมนี่แหละ แขนกู เอาละเริ่มเบอร์ด่านนี้แล้ว เพราะฉะนั้นออก browse level นะฮะก็เป็นการ หาแมป จากผู้สร้างเอง อ๋อ ไอ้นี่เล่นมาบ่อยแล้ว ง่ายจังวะ โอ้ย จาวา ดนั่นเทด้วย กด spacebar คือการจับนะฮะ ไม่ตายอีก ให้เดียว เกือบแล้ว กรุณาฟังให้มันจบโอ้โห ลุงเล่นซอมาเหรอ นี่เฉียดหลัง เอ้า มันไม่ได้ลมเลยอะ เอาไอ้มือข้างนึง เออดีมาก เอ้ยดึงอ่ะไม่เอาแล้ว เฮ้ยโอ้ยไม่ถึงเลยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ ไม่ยอมเลยโอ้ลุง อ้าวเฮ้ย จะ <laughs> อะไรกันวะ ต้องเล่นเองนะฮะถ้าดูอาจจะไม่ตลกแต่ถ้า เล่นเองอาจจะฮาก็ได้นะเอ้าไม่โดนอีก เฮ้ย เอ้าอาจจะโยนมาข้างหลังโดนข้างหน้าอีก ไม่โดนอีกแล้ว เอ้ยถือดาบสองมือ สัตว์ โอ้ย นี่ฮะชาวอกไว้ หยิบดาบก่อนแล้วก็ฟันอ่ะไม่โดนอีก เฮ้ยแฝดสามเหรอ แฝดสยามเว้ย น่านโดนเฮ้ยโอ้ยขาตู้ โอ้ยเรท5เหรอเรท5คือการเพิ่มดาวนะฮะ เราต้องเล่นเว็บเดี๋ยวเจอเฟกนะฮะ เอ้ย มือไม่ถึง ลุง ขอโดดแน่เลย อ้าวโดนลุงแล้ว ลุงบิน ชิป มาตั้ง
รู้แล้วรู้แล้ว
ครับผมครับผม เอา เอ้ยจับสิวะ เอาขา มันไม่โดนซาต้าทำไงดี โอ้ฉันมันแย่มันแย่มันแย่หัวแตกไปเลยหัวไม่แตกอีกถ้ามีหัวแตกชอบเลย โอ้ยหยิบมาเป็นแพ็ค มันโดนหมดเลย อ้าว ถ้าแทงหลังยิ่งดีนะเนี่ย เฮ้ย หยิบไปดิเออแขนขาดเลย ดี เอ้าไม่คว้าง ไม่โดน โดนด้วย อ้าวชิป เฮ้ย นี่หญิงหรือเปล่าเนี่ย หญิงตัวเท่าหมู เดี๋ยวเล่นแมปอื่นกันฮะ มันผมจะเล่นแมปที่5ดาวนะมันจะเจ๋ง อ่ะเฮ้ยมีเรื่องตัวก็ไม่บอก โอ้ยเผามาซ้ายดีที่เป็นตัวนี้ อ่ะเฮ้ยขาตู้ สัตว์ น้อยแม่งเจอ ว้า ไอ้นี่มันอมตะมันอ๋อไม่ใช่คนมันเลยทำอะไรไม่ได้ธนูติดเครื่องครับ โอ้ยสปาร์ตันไมครับ ไอ้สัตว์ แม่งแดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้เฮ้ยผักนี่ตก ปุ๊บโอ้ยเอาล้อจะหลุด ไอ้ก้นตู มือตู โอ้หัวตูโอ้ เสียงล้อมัน มา ไอ้ซันต้านะฮะตัวช่วยเราได้เลยฮะเป็นที่พึ่งเราเสมอฮะที่พึ่งของเรา บินสิวะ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  เพลงขึ้นมาเลยบินสิวะบินสิวะบินสิวะสิวะ ขอบคุณมากพวกแกทำให้ฉันรอด Jingle bell jingle bell กินมันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดใส่แมวมึงทรมานแมว แล้วลดตัวเฮ้ยเริ่มใหม่เลย กินมันแก้วกินมันแก้วลาก่อนเอาของขวัญตู้ Jingle bell jingle bell jingle bell ให้ กินเองก็ได้ อ้าวหัวใครมาเนี่ย อ้าวทำอะไรเนี่ย ลักเล่น auto เนี่ย ลักเล่นระบบ auto เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โคตรล็อกเลย เตอเตอ แทงไม่ได้ เบอร์นี้อีกสวอโทรโทรเนออน แป๊บนะ ควักจะ มีระเบิดอีกไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวโอ้บัญชีจำไอ้สัตว์เอ้ย ตูตายจนได้อิสเกเฮ้ยจัสตินบีเบอร์มันเกย์เหรอ เดี๋ยวเฮ้ยตู แต่กูยังไม่ตายยังไม่ตายเว้ย โอ้โหเลือดแหลก โอ้ยชาวล็อกในว่าได้แต่ทำไมจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โหทรมานทรมาน อาชีพโดนอีก โอ้ยแหลก โอ้ยแค่นี้ก็แล้วกันนะ